สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ดร.กฤษปลื้มจำเลยจริงหรือ หรือเห็นเป็นแค่บันไดลิง กฤษบอกว่าคนไทยมีสิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์ ดังนั้นผมก็ใช้สิทธินั้นเปิดมุมมองของผม ที่มีต่อกฤษและจำเลย ในวันที่กฤษไปเยี่ยมจำเลยนะครับ ขอวิจารณ์แบบตรงไปตรงมานะครับ คือผมไม่เชื่อว่ากฤษจะนิยมชมชอบจำเลยจริง ถ้าเราไปดูเส้นทางชีวิตของกฤษ สำหรับผม ผมไม่เห็นว่ากฤษเป็นสื่อนะครับ แต่ผมเห็นกฤษเป็นนักการตลาด เอาจริงๆ คนมีความรู้ระดับด็อกเตอร์ ไม่น่าจะต้องพึ่งมาดามลาเต้ในการดันช่อง คนที่กฤษเคยพูดชัดเจนว่ามีบุญคุณดันช่องให้ คือมาดามลาเต้ กฤษถึงกับบอกว่า ต้องตอบแทนบุญคุณลาเต้ มาวันนี้ลาเต้โดนจำเลยและพวกเขี่ยทิ้ง แล้วเอาเท้าขยี้ซ้ำ แต่กฤษก็ยังเดินหน้าเข้าหาจำเลย เพราะเป้าหมายของกฤษก็คือ ยอดคนติดตามหลักแสนที่เขาหวังจะได้ ตามด้วยถ้วยรางวัลจาก YouTube ฉลองแสนซับ กฤษเป็นคนที่หลงใหลในชื่อเสียง อยากโด่งดังในโลกโซเชียล สิ่งที่เขาทำที่บอกว่าเขาเป็นเจ้าของรางวัลปักษาอะไรสักอย่าง มันคือสูตรสำเร็จทางการตลาด ที่เอารางวัลมาล่อให้คนเข้าร่วมกิจกรรม เชิญคนใหญ่คนโตในจังหวัด มาเป็นคนมอบรางวัล แล้วทำข่าวเผยแพร่ในโซเชียล ความฝันของกฤษอีกเรื่องก็คือ การได้เป็นนายกสมาคมสื่อโซเชียลแห่งประเทศไทย แต่ผมว่ากฤษไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ คนจะเป็นสื่อมวลชนได้ ต้องไม่สอนจำเลยให้ใช้ความรุนแรง ไม่สอนให้เลี่ยงกฏหมาย หรือแม้กระทั่งการมาเป็นยูทูบเบอร์สายอวยจำเลยขนาดนี้ ก็ไม่เหมาะสม สำหรับคนที่บอกว่าตัวเองเป็นสื่อ ผมเข้าไปดูช่องของกริดหลายคลิปมาก ที่มีคำหยาบและใช้ถ้อยคำรุนแรง จึงเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า ถ้ากริดตั้งสมาคมสื่อโซเชียล ร่างจรรยาบรรณของสื่อโซเชียล ที่จะมาใช้บังคับสมาชิก จะเป็นยังไง กลัวจริงๆว่าจะมีข้อหนึ่งที่บอกว่าเป็นสื่อโซเชียล ห้ามขู่ แต่ให้ตีกันเลยเพราะโทษเบากว่า หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า มาหาจำเลยถึงที่คุ้มไหมด็อกเตอร์ ก็แค่ด็อกเตอร์ห้องแถวปริญญาโหล กระทรวงศึกษารับรองมาตรฐานที่มันจบมาหรือเปล่า ยังไม่รู้เลย ถึงว่าต้องหาเกาะจำเลยกิน พูดได้ยอดเยี่ยมมากครับคุณสัน คุณสันคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ท่านทรงหลั่งน้ำลงแผ่นดิน เรียกว่าทรงหลั่งน้ำอะไรนะคะ พี่จำไม่ได้ ขออนุญาตตอบแทนคุณสันค่ะ เรียกว่าหลั่งน้ำทักษิโณทก จริงของเพทุกอย่าง ลุงต้มหากินกับพญานาคปาริจิตเลยมีแต่หัว และก่อนหน้านั้นนะคะ ก่อนที่โพสต์นี้จะได้โพสต์ออกไป คุณสันยังมีการโพสต์ถึงความในใจ ที่ก่อนหน้านั้นคุณสันบอกว่าจะยุติในการติดตามคดีของน้องชมพู่ ซึ่งเกิดจากความขัดแย้งกับคนใกล้ชิดแม่น้องชมพู่นั้น และคุณสันก็ได้ออกมาโพสต์ ถึงบอกว่า โพสต์นี้นั้นจากใจผมถึงทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หลายๆช่อง และ FC ของช่องต่างๆ รวมถึงคนที่ติดตามช่องสันตติกุล ที่ให้กำลังใจ ส่งข้อความแสดงถึงความปรารถนาดีต่อผม กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผมประทับใจ และซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก กับกำลังใจที่ได้รับจากทุกๆคน ผมเองไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่า จะมีคนห่วงใยเรามากขนาดนี้ ขอบคุณทุกท่านจากใจจริงครับ ผมจะกลับมาทำหน้าที่ตามคดีน้องชมพู่และร่วมมือกับทุกท่าน เรียกร้องความยุติธรรมให้เด็กน้อยคนหนึ่ง ที่เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ อย่างเต็มความสามารถ ไม่ใช่เพื่อใครนะครับ แต่เพื่อเด็กที่ตาย และเพื่อตอบแทนความปรารถนาดี ความห่วงใยของทุกคนที่มีต่อผม จุดยืนของช่องผมยังเหมือนเดิม คือตามคดีอย่างตรงไปตรงมา ยืนอยู่ข้างเจ้าหน้าที่รัฐ และเปิดโปงพวกที่เข้ามาหาผลประโยชน์ ในทางมิชอบจากคดีนี้ทุกกรณี มีเรื่องหนึ่งที่ผมจะชี้แจง เรียนแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบ ก็คือผมไม่ได้มองว่าผู้สูญเสียเป็นคนไม่ดี จนถึงกับยอมรับไม่ได้ ทุกคนมีข้อดีข้อเสียปะปนกันไป แต่ที่ผมเห็นก็คือ บางเรื่องผู้สูญเสียวางตัวไม่เหมาะสม ขอไม่ลงในรายละเอียด ในความคิดของผม การเป็นมิตรที่ดีต่อกัน เราควรจะตักเตือนกันได้ครับ ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อตัวเขาเอง ดังนั้นก็อาจจะมีบางครั้ง ที่การวิพากษ์วิจารณ์ของผม อาจจะกระทบความรู้สึกของ FC ผู้สูญเสียบ้าง ก็อยากให้เข้าใจนะครับ ส่วนประเด็นที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ผมถอดใจ อาจจะย้ายข้างไปอยู่ฝั่งจำเลย ขอยืนยันไว้ตรงนี้นะครับ สันตติกุลไม่มีวันย้ายข้างแน่นอน จุดยืน เรื่องนี้ผมชัดเจนมาตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็ฝั่งจำเลย ช่องสอดรู้สอดเห็น ที่พูดว่า ผมให้ผู้สูญเสียเลือกข้าง เข้าใจผิดนะครับ ผมไม่เคยบังคับให้ใครเลือกข้าง ที่ผมตั้งคำถามไปยังผู้สูญเสีย เพียงแค่ผมอยากฟังความเห็นของผู้สูญเสียว่า มองผมเป็นมิจฉาชีพ เหมือนที่เป้คนสนิทของผู้สูญเสียมองหรือไม่ สอดต้องอ่านสิ่งที่ผมเขียนให้ดีๆ ใช้สมองมากขึ้นนะสอด ซึ่งหลังจากที่คุณสันได้มีการโพสต์นี้ลงไปนะคะ ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาให้กำลังใจ และแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ที่คุณสันได้กลับมา เพื่อที่จะมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องชมพู่ โดยได้มีคอมเมนต์เข้ามาว่า ดีใจที่กลับมานะคะ คุณสัน สู้ๆค่ะ ดีใจที่คุณสันกลับมา ดีใจมาก กลับมาค่ะ ยินดีมากนะคะ จัดหนักๆต่อเลยครับ สติปัญญาความรู้ความสามารถทัศนคติที่ดี กล้าคิดกล้าเขียน เป็นประโยชน์ต่อสังคม อย่าถอดใจนะคะ ทวงถามความยุติธรรมให้สังคมต่อไป เราชื่นชมคุณมาตลอด อย่าให้มารมาหัวเราะเยาะใส่คุณได้ ให้กำลังใจคนดีๆ ไม่ใช่เพื่อใครเพื่อเด็กน้อยผู้น่าสงสารคนหนึ่ง สุดยอดค่ะคุณสัน เราก็ยังเชื่อและหวังเสมอว่า กระบวนการยุติธรรมจะนำตัวฆาตกร ที่ทำเด็กตัวนิดเดียว เสียชีวิตอย่างทรมาน น่าสงสารจับใจ มารับกรรมให้ได้ไวๆ ปิดทองหลังพระทำความดีต้องอดทนและทำอยู่ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องให้ใครยอมรับ ปิดทองจากหลังพระล้นมาด้านหน้าก็จะมีคนเห็นเอง ความดีก็เช่นกัน เมื่อเราทำดีตลอดเวลา ก็จะมีคนเห็น เป็นกำลังใจให้ค่ะ ยืนอยู่ข้างความถูกต้องค่ะ อย่าไปสนใจพวกปากเสียเลยตามคดีน้องต่อดีกว่าค่ะ ดีใจที่คุณสันกลับมา ดีใจที่คุณสันไม่ปล่อยให้พวกเรานั้นขาดบุคลากรดีๆไปค่ะ ในฐานะกัลยาณมิตรที่ดีควรให้คำแนะนำตักเตือนกัน เมื่อเห็นว่าคนที่เราคบหาทำหรือพูดในสิ่งที่อาจจะเสียหายกับตัวของเขาเอง คุณสันก็ได้ทำมาโดยตลอด ผลลัพธ์อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณสันคาดหวังไว้ ก็ถือว่าคุณทำอย่างเต็มที่และดีที่สุดแล้วค่ะ ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ คุณสันคือแม่เหล็กทางปัญญาคนหนึ่งที่สายตาเราจ้องอ่านผ่านทุกตัวอักษรที่คุณสันบรรจงเขียนจากใจจริง เราปัญญาชนกันแล้ว อ่านแล้วพินิจวิเคราะห์ตามได้ อย่างอิ่มเอมใจในทุกโพสต์ ต้องขอบคุณที่ชี้ทางสว่างทางปัญญาให้กับกลุ่มเราครับ ขอบคุณที่ยังไม่ทิ้งเราไปไหน ขอชื่นชมจากใจจริงครับ ทำเพื่อน้องชมพู่เพื่อเด็กน้อยตาดำๆขอบคุณมากๆค่ะคุณสันเป็นกำลังใจให้ค่ะ